หมึกหลามรวมร่าง นักวิจัยพบปลาหมึกยักษ์ขี่หลังฉลามขณะว่ายน้ำ นี่เป็นภาพที่ใครๆก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ และน่าตื่นตาที่ได้พบเห็น คือภาพของปลาหมึกยักษ์ที่เกาะหลังปลาฉลามขณะกำลังว่ายน้ำ โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกแลนด์ในนิวซีแลนด์ได้สังเกตเห็นในเดือนธันวาคมปี 2023 ระหว่างการสำรวจนอกชายฝั่งทางตอนเหนือในอ่าวฮาอูรากิ ใกล้เกาะคาวายก่อนจะมีการเผยแพร่ในบทความเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นักชีววิทยาโรเชล คอนสแตนตินเขียนในบทความว่า ฉลามนั่นคือ ฉลามมาโกคลีบสั้น ที่มีครีบหลังสีเทาเมทัลลิกขนาดใหญ่ ซึ่งระหว่างการสำรวจ พวกเขาสงสัยว่าจุดสีส้มบนหัวของมันคืออะไรกันแน่ ทีมวิจัยคิดว่ามันคือทุ่น หรือว่ามันอาจจะได้รับบาดเจ็บ จึงได้ปล่อยโดรนและกล้องใต้น้ำลงไปดูแต่ก็พบว่านั่นคือปลาหมึกยักษ์ที่เกาะอยู่บนหัวฉลาม โดยใช้หนวดเกาะอยู่ นักวิจัยบอกว่ามันน่าทึ่งมากที่สัตว์ทั้งสองตัวนี้มาอยู่ด้วยกันได้ และในคลิปที่ถ่ายมานั้นทั้งคู่ก็ดูมีความสุขดีด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าสัตว์ทั้งสองนี้มาเจอกันได้อย่างไร พวกเขายังบอกอีกว่าปลาหมึกอาจจะต้องเจอประสบการณ์แสนตื่นเต้นจากการขี่หลังฉลาม เพราะมันเป็นฉลามสายพันธุ์ที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลก สามารถเคลื่อนที่เร็วได้ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งคาดการณ์ไม่ได้เลยว่าหลังจากพบประสบการณ์ที่รวดเร็วบนหลังฉลามแล้วชะตากรรมของเจ้าปลาหมึกยักษ์จะเป็นอย่างไร